สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันยามแลงเนาะ อันนี้มื้อนี้ตอนนี้เอาขึ้นน้ำ แต่ว่า <laughs> เป็นแนวนี้ประจำเนาะ เวลาเอาขึ้นน้ำปึ๊บฝนมันสิมา ข้อยรอตั้งหลายมื้อว่าฝนมันก็บ่ตกเนาะ สองสามมื้อจนจนน้ำน้ำอยู่ในคุมันเบิดเนาะอันนี้ เห็นบ่มืดฝนมาแต่ไกลเลย อันนี้มันตกไกลๆเนาะ มันอาจสิบ่ฮอดหม้องข้อยอยู่ก็ได้เนาะ <laughs> คิดว่านะ นี่เบิ่งมืดฝนยาวดำมาพู้น มันสว่างแต่หม้องข้อยอยู่เนาะ หม้องอื่นมันมืด ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว มาเอาขึ้นน้ำนำกันเด้อซุคน เฮ้ มาเบิ่งอากาศยามแลงเนาะ นี่เอาขึ้นน้ำมา น้ำก็ไหลน้อยๆดอก ใช้เวลาหึง เป็นชั่วโมงกว่าสิเต็มเบิด ถ้าฝนตกนี่บ่ต้องเอาขึ้นน้ำ แต่นี่ฝนบ่ตกเนาะ ลมเย็นเย็นตอนนี้ ลมแรง อย่าบอกนะว่าเอาขึ้นน้ำแล้วนี่ฝนสิตก นี่หมากถั่วของข้อยก็เป็นเครือเบิดแล้ว ขึ้นค้างเบิดแล้วเด้อ พู้นยาวเลย พู้น ยาว ส่วนอันนี้เป็นหมากแตงเนาะ กำลังสิขึ้นค้าง คิดว่าเทื่อนี้อาจสิได้กินหลายเนาะ เพราะว่ามันมีแค่บ่หลายต้น ต้นนี้ก็ออกเหลืองๆ ต้นนี้เขียวงามต้นนี้ เป็นญ้อนเราใส่อันผักขะแยงบ่จ๊ะ เพราะว่าเอาผักขะแยงที่รากมันแล้วที่เราแกงหน่อไม้แล้วเรามาใส่นะ มันเหลือง นี่ต้นนี้ออกเหลืองๆ ส่วนต้นหมากแตงของเราก็สิประมาณนี้นะ <laughs> อันนั้นเขียวงาม เดี๋ยวบัดมันสิขึ้นค้าง มันก็สิได้กินหมากอยู่บ่ หมากถั่วคือกันเนาะ เป็นเครือไปแล้ว ขึ้น เริ่มขึ้นค้างไปแล้ว บ่รู้ว่าสิได้กินหมากหลายส่ำใดเนาะ เพราะว่า อันเวลามันขึ้นแล้วหมากบ่ค่อยจับเนาะ ดอกดกดกแต่บ่ค่อยจับ ก็บ่รู้ว่าเพราะว่าดินบ่หลายบ่จัก หรือว่ามันลมเนาะ มันอยู่ดาดฟ้ามันสูง นี่น้ำก็กำลังสิเต็มชาม กว่าสิแล้วนั่งจนเมื่อย หดไปนำเนาะ โอ้ยเหี่ย เฮ็ดน้ำเหี่ยเบิด ระหว่างรอน้ำเต็มคุเต็มชามก็หดไปนำ เฮ็ดข้างแบบนี้อาจสิดีกว่าเอาเฮ็ดข้างเป็นกลมๆเนาะ นี่ หดหลายๆมันแดดแรง เดี๋ยวไปเบิ่งไปหดฝั่งนั้นเนาะ ส่วนอันนี้เป็นผักบงเนาะ ผัดกินแล้วก็ เอาอัน <laughs> เอามาเสียบเล่นๆนะแบบ บ่ฮู้ว่ามันเป็นสิเป็นหรือบ่ แต่ว่าตัวนี้อาจสิตายเนาะ แต่ตัวมันโป่งหน่อนี่อาจสิเป็น นี่ เบิ่งใกล้ๆ อันนี้ เป็นแน่นอนเนาะ แตกแหนงกันนั่นแหละ ลองเสียบเบิ่งค่ะ ติดจับเจือ นี่ก็เป็นลายนี่ แตกขึ้นเนาะ เอามาผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ เอาอันหาก ต้นมันมาเสียบเนาะ ตัวเป็นตัวตายแหละ แต่มันก็แตกขึ้นมาใหม่ก็มีนี่นี่ เห็นไหมนี่ เป็นเด้ นี่ แตก ตัวนี้แห้งก็ลาย ตัวตายก็ถิ่มเนาะบ่เป็นหยัง เอามาเสียบจั่งซี้แหละ ใบขึ้นฉ่ายคือกันก็ตัดจั่งซี้แหละก็มาเสียบ ผักหอมนี่คือกัน ผักหอมบัวนี่ ซื้อมาแต่ตลาดแล้วก็ตัดกินใบแล้วก็เอาต้นมันมาเสียบมันก็เป็น มาขยายขึ้นเรื่อยๆเนาะ ลกต้นเอาพริกทิ้ง อันนี้ ใบสะระแหน่เราก็ตัด ตัดไปให้หลานเนาะ มื้อเช้าบ่ได้ถ่ายเนาะ แต่ก็ตัดไปให้หลาน ไปเอาบัตรไปรายงานตัวนะ เสียเงิน ทุกๆสามเดือนเนาะ เอาบัตรไปให้เขาไปรายงานตัวให้ ก็เลยตัดสองถังเนาะ อันนี้กับอีกถังหนึ่ง ตัดไปให้หลาน เอาไว้กินใส่ลาบใส่ก้อยใส่กินกับข้าวปุ้นเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นแซ่บแซ่บ แบบมันยังน้อยนี่แซ่บมันบ่ค่อยหืนปานใดเนาะ หามันมันมันใหญ่มันแก่แล้วมันหืน ก็เลยตัดให้เพิ่นเบิดเลยนี่ ไว้มันขึ้นใหม่เนาะ ดินก็สิแข็งๆเนี่ยเพราะว่า ในกระตานี่เวลาหดน้ำขี้ฝุ่นก็ไหลออกหมด <laughs> เพราะว่ากระตามันบางเนาะ เอาหมูห่อไว้ซื่อๆนะ ส่วนบักพริกก็ดอกดกดก แต่ต้นเก่านั้นบ่ค่อยมัก หมากบ่ค่อยจับเนาะ เนี่ยหล่นเบิด อันนี้คือต้นแหนงใหม่ที่มันขึ้นเนาะ ตอนเขาตัดแต่งกิ่งนี่ นี่คือแหนงใหม่ที่มันขึ้น หมากจับตัวนี้ เห็นนะหมาก สองสามหมากแล้ว นี่คือหมากพริกของฉัน จับเด้ แต่ตัวเก่าบ่จับ นะพริกชี้ฟ้านี่ก็บ่รู้ว่าสิจับหรือบ่นี่ตัวมันแตกขึ้นมาใหม่นี่ดกขนาด นี่ ตัวเก่าบ่ จักเป็นแนวใด ดอกหลายรอบเลยแกบ่จับ อืม ข้อยตัวใหม่นี่จับเบิดเนาะ หมาก แต่ตัวใหม่บ่จับ เอ้ย ตัวเก่าบ่จับ ตัวใหม่จับหมาก เต็มเลย งาม สิบไม่ไม่ว่าจังไข่ก็ยังหลาย ขี้คร้านลุกไปพุ่นนะ ร้อนแดด เดี๋ยวรดต้นไม้ก่อน เดี๋ยวสิท่าเบิ่งแมลงฝนสิตกหรือบ่ ถ้าตกนี่สิถ่ายให้เบิ่ง ถ้าบ่ตกก็บ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นน้ำชอบตก ถ้าเราบ่ขึ้นเราก็บ่มีน้ำรดเนาะ เพราะว่ามันเบิดน้ำ เอาไว้อาทิตย์ละครั้งแล้วขึ้น เอาขึ้นน้ำเทื่อหนึ่งหั้นนะ แล้วทีนี้ก็ท่าฝนคุมื้อคุมื้อ มืดฝนคุมื้อ แต่ก็บ่ตก มื้อนี้ท่าบ่ไหวแล้ว น้ำเบิดแล้ว ก็เลยเอาขึ้นในมืดฝนมาอีกแล้ว บ่รู้ว่าแต่ว่ามันตกหม้องอื่นแล้วนะ แต่หม้องข้อยยังบ่ตกเนาะ รดน้ำจั่งซี้แหละ เวลามันอันเบิดฝุ่นเราก็เอาขี้ไก่มาใส่ แต่นี่พึ่ง แต่ยังบ่ยังบ่เบิดดอกฝุ่น นิดหน่อยสิลกถิ้มโลดให้มันแตกใหม่ เนี่ยรดน้ำมันก็ไหลออกเบิด เป็นฝุ่นเป็นหยัง ทางฝุ่นเนาะ นี่แหละกิจกรรมวันหยุดของข้อย บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ผักอีตู่แหน่ แล้วก็ผักมะแงะเนาะ เด็ดเอาไปให้หลาน เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เด็ด เดี๋ยวน้ำเต็ม นี่ นี่ตัดผักนางตัวใบต้นนี้ต้นนี้เบิดเลย ผักมะแงะเนาะ เด็ดเอาแต่ใบหลุมนี่แหละ เพราะว่าใบเทิงเอาไว้ เอาไว้แนวดอกมัน ดอกเรียบร้อย ดอกแล้ว เดี๋ยวไปเอาบัตรอาทิตย์หน้ากะสิเด็ดไปให้อีก เพิ่นว่าสิแกงหน่อไม้ ไปถึงอาทิตย์นี้เอาไปให้เพิ่น เพิ่นบ่ได้แกงเนาะ เพราะบ่ได้มีหน่อไม้มาแกง ก็เลยเด็ดไปให้เพิ่นไว้ เพิ่นแกงไว้เทื่อหน้า นี่ประมาณนี้เนาะ <laughs> มีหยังหลาย พูนยังแต่ผักหอมทางหน้าเอาไว้กินเองเนาะ ส่วนอันนี้ก็เพิ่นแล้ว อันนี้ก็ตัด ตัดมาเช้า ลมแรง โอ้ยน้ำสิเต็มถังแล้ว น้ำน้ำน้ำนี่ในพื้นที่ปลูกก็น้อยเดียว น้ำเต็มเลยครับ ใส่ถังนี้ ยังเหลือสามถังเนาะบ่ทันเต็ม ถังที่เอาไปหดแล้วก็สองถังที่อยู่ในหั้น นี่ถังนี้ หดน้ำ หดจั่งซี้แหละ มันแห้งโพด มื้อเช้าหดบักหลายหนึ่ง แต่มันก็แห้ง หัวจั่งไค เข้าไป โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวอำลาพระจากเพียงเท่านี้ไปแล้ว <laughs> สบายดี ลมแฮงเย็นดี แทนฝนตกอีหลีเห็นบ่ว่าบ่มีผิดชื่อ เลขคือบ่ถูกจั่งซี้วะ <laughs> เบิ่งนี่น้ำค้างยังอยู่นะ เมื่อคืนนี่ฝนตกประมาณสี่ทุ่มก็เลยบ่ได้ลุกมาถ่ายนะ ย้านฟ้าเหลื่อม ถึงฟ้าแตกฟ้าเหลื่อมบุบมาบบุบมาบ เป็นตาหน่ายนะเต็มเบิดนี่ กอกน้ำเต็มเบิดจั่งซี้นี่ตกฝนตอนบ่มีน้ำรอแล้วรออีกบ่ตก มาตกตอนกอกน้ำเต็มแล้วเป็นตาหน่าย เห็นบ่ ถูกฝนปุ๊บเขียวแบบงามขนาด มันมีน้ำค้างอยู่ในนี่ ใบงาม มีหยังเนาะ มา มาถ่ายอัน มาบอกฝนตกซื่อ เฮ้ บาย.